ต้องบอกว่าช็อตฟีลมากคุณผู้ชมคะดาราดังคนหนึ่งค่ะเขาโผล่ไปคอมเมนต์คลิปของแน็กชาลีที่มีการ happy birthday เก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะแฟนๆก็เห็นตรงกันว่าหืมถามว่าแรงไหมแรงแต่ว่าชอบจ้ะต้องบอกว่าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ได้รับ feedback ชื่นชมจากเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงด้วยกันนะคะแล้วก็แฟนคลับอย่างล้นหลามจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเบ้าหน้าหล่อฟ้าประทานอย่างแน็กชาลีไตรรัตน์ค่ะแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวคนสวยชื่อดังแถมไม่พอตอนนี้เนี่ยได้เป็นดีกรีนางเอกคนใหม่แห่งช่องสามแล้วนะคะนั่นก็คือเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์ค่ะหรือว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะที่บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นไม่หยุดเลยเลยค่ะอย่างล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของแน็กชาลีเองเนี่ยก็ออกมาเปิดโมเมนต์สุดน่ารักในขณะที่เจ้าตัวค่ะโชว์บรรเลงฝีมือเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงกับเก๋ไก๋นะคะลงในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับสาวเก๋ไก๋เอาไว้ด้วยนะคะว่าขอให้เก๋เนี่ยมีความสุขมากๆครับขอให้ทุกๆวันเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปโอ้ยก็ออกมาเปิดเผยโมเมนต์หวานๆมากคุณผู้ชมค่ะแน่นอนก็ว่าท่ามกลางเหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนๆเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์อุ้ยบอกว่าเนี่ยน่ารักมากเลยนะคู่เนี้ยเข้ามาอวยพรวันเกิดเพียบเลยค่ะแน่นอนว่าเก๋ไก๋เขาก็ได้รับความแบบสุขแบบเต็มๆนะคะในขณะเดียวกันค่ะนักแสดงสาวคนสวยอย่างกระติ๊บชวัลกรค่ะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าอืมดูดีกว่าอีกคู่เยอะ happy birthday ค่ะโอ้โหเจอคอมเมนต์นี้เข้าไปเอาใจไปเต็มๆเลยค่ะเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวนะคะเข้ามากดไลค์แบบกระหน่ำรัวๆๆๆเลยค่ะบอกไปที่ทางเดียวกันว่าอืมแม่แรงมากแต่ก็ทางนี้ทางนั้นก็ไม่วายนะคะบอกชอบนะแม่แรงแต่ชอบค่ะโอ้ชอบอกชอบใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ